สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาสาธิตวิธีการใช้นะคะ นวัตกรรมที่มีชื่อว่ามหัศจรรย์หนังสือขนาดจิ๋วเรื่องเพศของเรานะคะ โดยหนังสือขนาดจิ๋วของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สาม เล่มด้วยกัน เล่มแรกนะคะจะเป็นหนังสือขนาดจิ๋วที่อธิบายเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศหญิงนะคะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะสามารถที่จะใช้แกนกลางตรงนี้นะคะ สไลด์เปิดปิดได้โดยที่เราไม่ต้องใช้มือเปิดปิดเหมือนกับหนังสือเล่มธรรมดาเลยนะคะ นี่นะลักษณะนี้เลยนะคะ อันนี้เปิดแล้วก็ปิดเข้ามานะคะ โดยหน้าสุดท้ายนะคะก็จะมี คิว อาร์ Code ที่สามารถใช้แอปพลิเคชันไหนก็ได้นะคะ สแกนเข้าไปเพื่อรับชมแอนิเมชันที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเพศของเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอันที่สองหนังสือขนาดจิ๋วเล่มที่สองของเรานะคะ ก็คือ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศชายนะคะ ก็จะสามารถใช้แกนกลางนี้นะคะ ดึงเพื่อสไลด์เปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่าเราก็ไม่ต้องใช้มือในการดึงเปิดปิดเหมือนกับหนังสือธรรมดาที่เราเคยใช้กันนะคะ โดยหน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ Code ที่ใช้สำหรับสแกนเพื่อเข้ารับชมการ์ตูนแอนิเมชันผ่านช่องทาง YouTube ได้เช่นเดียวกันนะคะ และสุดท้ายนะคะ หนังสือขนาดจิ๋วเล่มสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์สังคมของเพศหญิงแล้วก็เพศชายเลยนะคะ ก็จะสรุปเนื้อหาเข้ามาในนี้ สามารถเปิดปิดโดยใช้แกนกลางนะคะ สไลด์เปิดปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ และหน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ Code เช่นเดียวกันนะคะ ที่สามารถใช้แอปพลิเคชันไหนก็ได้นะคะ สแกนเข้ารับชมการ์ตูนแอนิเมชันทางช่องทาง YouTube โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไป search หาใน YouTube แบบเก่าแล้วค่ะ
สำหรับการสแกน คิว อาร์ Code เข้าสู่การ์ตูนแอนิเมชันทางช่องทาง YouTube นะคะสำหรับคนที่ใช้ iOS เนี่ยก็สามารถใช้กล้องสแกนได้เลยนะคะ เมื่อสแกนแล้วก็จะขึ้นรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เรากดข้าม ก็จะเข้าสู่การ์ตูนแอนิเมชันทางช่องทาง YouTube นะคะ ได้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งค้นหาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ แค่สแกน คิว อาร์ Code เนี่ยก็สามารถเข้าสู่การ์ตูนแอนิเมชันได้ทันทีเลย